ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับผมโอ้เข้ามาอีกคันแล้วโอ้ช่วงนี้เติมเข้ามานะ ไม่มีเวลาจะมารีวิวเลย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับผมวันนี้ได้เกียร์ออโต้มาสุดหล่อเลย รถวิ่งมาแค่ หมื่น กิโลเองพี่ มาจะไปดูกันเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อยากดูรถอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับผมไปไปรับชมกัน มา โอ้หล่อๆสวยๆเลย มาพี่พี่ เอฟ ซี นะ เพิ่งเข้ามาหมาดเลย นี่สนใจทักเลยสี่ประตูตัว S นะ ปี สองพันยี่สิบสาม เลย หมื่น กิโลสวยๆอย่างนี้เลยพี่พี่ เอฟ ซี อ่ะ มา มาผมพาเข้าไปดูตัวรถนะง่ายๆ วันนี้รีวิวข้างทางก่อนจะไปถึงเต็นท์มา ขออนุญาตเลย ครับ ดูไมล์เลย นี่ อ่ะเกียร์ออโต้นะครับผมหนึ่งหมื่นกิโลพร้อมๆเลย สวยๆ งามๆเลยอ่ะ นี่เกียร์ โอ้โห เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยกลิ่นใหม่หึ่มเลย book service มีให้ครบนะครับผมมาขออนุญาตกลับเต็นท์รอๆสวยๆเลยหนึ่งหมื่นห้าร้อยกว่ากิโล มา ถ้าอยากได้รถสวยๆ รถดีๆ เอ็ม ซี ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับผมงามๆเลย อ่ะ ดูสี่ประตู ผมว่าแผ่นไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจแต่อยากได้เกียร์ออโต้ขับขี่สบายมาที่ก๊อฟหรือที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับผมนะ รถสวยการันตีไม่ซื้อไว้ ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่ๆอ่ะจะถึงเต็นท์แล้ว มาปะจะถึงเต็นท์เรียบร้อยแล้วก็นี่เลย ฝากไปเลย หนึ่งหมื่นห้าร้อยกิโลโคตรสวยเลยคันนี้บอกเลยว่าพี่ๆ เอฟ ซี ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะแจมๆเลย งามๆเลยสวยๆเลยนะครับผมนี่ถึงเต็นท์ละอ่ะนี่ถึงของค้าของเก่าปุ๊บเราชิดซ้ายเลยนะครับ นี่เต็นท์จะอยู่นี่เลย เอ็ม ซี เก้าเก้า มีรถให้เลือกมากมายนะครับผมพี่ๆ เอฟ ซี นี่ มาขออนุญาตนี่ถึงเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นี่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ดู รถสวยมากมายการันตีเรื่องคุณภาพเลยนี่โอ้ยให้รถดูเลยอ่ะขอบคุณมากครับพี่พี่ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ ฝากไปเลยเกียร์ออโต้สุดหล่อขนาดนี้ อ่ะหารถดีๆ หารถสวยๆการันตีเรื่องคุณภาพมาเลย book service โอ้ชุดแต่งเพียบอ่ะ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับผม บ๊ายบาย